เอาละครับหลังจากที่เรารอมาเนิ่นนานนะสำหรับการรีวิวเจ้าสเปอร์ full team นะนี่แฮร์รี่ kane ซะหน่อยนะฮะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะสำหรับการรีวิวของสเปอร์ full team เองก็นำทัพโดยแฮร์รี่
Okay.
kane แล้วก็ son ฮึงมินแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าใครที่จะทำแบบว่าสเปอร์นี่มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่าตัวมันอาจจะมีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับก็ต้องขอบคุณน้องเดย์ด้วยนะที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวของสเปอร์ full team นะก็ลองเล่นเมื่อวานถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะถือว่ารู้สึกว่า son ฮึงมินเป็นนักเตะที่วิ่งไวมากๆเลยนะครับแล้วก็แฮร์รี่ kane นี่แบบวิ่งไวกว่าที่คิดนะเนาะก็เดี๋ยวตามไปดูแล้วกันเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวพาไปดูแผนการเล่นของเกมนี้ก่อนละกันนะครับโอเคครับแผนการเล่นจะเป็นประมาณนี้นะ สี่ สอง สาม หนึ่งนั่นเองซึ่งเป็นแผนที่สเปอร์ใช้อยู่แล้วนะครับปกติเนี่ยพี่จะใช้ตรงนี้เป็น แอล เอ็ม เราก็ดันขึ้นเป็นกองหน้าเลย son ฮึงมินนี่บอกเลยว่าตัดเข้าหาช่องแบบนี้เลยอะตัดเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็เบิร์กไวน์ทางด้านขวามือเนี่ยคือแบบว่าตัดตัดตัดแล้วก็เป็นอิลิกเซนนะครับแต่ว่าตัวเปลี่ยนฝั่งขวามือเนี่ยเป็นการเลนเบลก็ได้เหมือนกันนะครับการเลนเบลเป็นแทนเบิร์กไวน์ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่า son ฮึงมินตำแหน่งเนี้ยห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดเลยว่าตำแหน่งสเปอร์แต่ละคนนี่บอกเลยว่าเอเมอร์สันแม่งโคตรคล่องตัวแบบว่าเป็นวิ่งแบบล็อกอะไรเงี้ยมันดีมากๆเลยกันนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูแท็กติกของทีมกันก่อนละกันนี่แท็กติกของทีมพี่จะใช้เป็นประมาณนี้เลยนะการเล่นนี่เราตามแผนเลยเพราะว่าเราเป็นเน้นกองกลางนั่นไม่ต้องออกปีกเยอะมากเพราะ son ฮึงมินกับเบิร์กไวน์มันวิ่งแบบว่าเข้าในเขตโทษอยู่แล้วครับแต่ว่าการลุกในอิสระไปเลยครับเป็นประมาณนี้นะแล้วก็นี่เป็นแท็กติกนักเตะก็เอาไปลองประยุกต์ใช้ดูเอ้ยนี่นี่นี่อันนี้ไปลองประยุกต์ใช้กันดูแล้วกันว่าจะเฟี้ยวฟ้าวหรือเปล่านั่นเองนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวตามเข้าไปดูที่ไฮไลท์ของสเปอร์กันเลยครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไฮไลท์ของสเปอร์ full team กันด้วยแล้วกันนะนำทัพโดย son ฮึงมินและก็แฮร์รี่ kane นั่นเองครับก็ต้องบอกเลยว่าสเปอร์เอาจริงถ้าแบบเต็มตัวรุกเก่งๆก็มีอยู่สองคนนี้นะครับก็จะมีแฮร์รี่ kane แล้วก็ son ฮึงมินนะมาดูลูกแรกเลยนะแฮร์รี่ kane นะ ก็บอกแล้วว่าแฮร์รี่ kane เนี่ยปีที่ดีเนี่ยแนะนำเป็นปี ยี่สิบสอง ที วาย หรือ ยี่สิบเอ็ด ที วาย ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นสองปีที่ เอ ไอ ค่อนข้างดีเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมนะก็อย่างที่บอกคือถ้าใครเล่นสเปอร์ก็แนะนำว่าซื้อตัวสเปอร์เยอะๆตัวซ้ำๆนะอย่างแฮร์รี่ kane เนี่ยซื้อหลายตัว son ฮึงมินก็ซื้อหลายตัวเพราะมันไม่ค่อยมีตัวเปลี่ยนนะฮะก็ริมเส้นฝั่งขวาจะเป็นสตีเวนเบิร์กไวน์แล้วก็เป็นการเลตเบลก็พอเล่นได้อยู่เหมือนกันนะฮะแล้วก็กองกลางนี่ก็อาจจะเป็นลูก้าโมดริกก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับส่วนกองกลางที่ใช้ปัจจุบันก็ โรเซลโซประมาณนี้นะครับแล้วก็กองกลางในอดีตก็พวกอีริกเซนอะไรประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ก็ย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ลองดูไฮไลท์กันดูนะครับต้องบอกเลยว่าซองฮึงมินกับเบิร์กไวน์นี่ริมเส้นสองฝั่งวิ่งไวมากนะฮะวิ่งไวแบบโอ้โหไม่รู้จะไวยังไงแล้วซองฮึงมินคือผิวดูว่าลูกนี้โอ้โห ผิวขนาดนี้ดูแล้วจบล่อๆเป้านี้ไม่เหลือนะครับยิงแสกตัวผู้รักษาประตูไปเลยนะครับใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดเองครับสำหรับไฮไลท์สเปอร์นะฮะ ก็ตอนนี้อันดับสเปอร์ก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็ยังถือว่า ยังสู้แย่ง top four กันอยู่ต่อไปนะสเปอร์ก็ถือว่าต้องทำใจสักนิดนึงนะสำหรับสเปอร์นะครับก็เป็นกำลังใจให้สเปอร์ด้วยแล้วกันแล้วดูลูกนี้แฮร์รี่ kane นะโอ้โหดูไปเองอือเราเป็นซีดีซีดานมาจากไหนฮะ โอ้ไม่ไม่ใช่เพราะว่ารีวิวซีดานไปด้วยนะไอดีเนาะเขามีซีดานไอคอนนะฮะแล้วดูลูกนี้โอ้โห จักรยานอากาศลูกนี้ก็ไม่เหลือเข้าไปครับแฮร์รี่ kane ของเราครับ บอกเลยว่าแฮร์รี่ kane เป็นตัวจบอีกหนึ่งตัวที่ดูฮะภาพโอ้โหแล้วเปิดดูครับเปิดโค้งๆแล้ววิ่งย้อนหลังกลับมาเพื่อจักรยานอากาศลูกนี้เข้าไปอะมาดูว่าแฮร์รี่ kane ครับเล่นกันดื้อๆแฮร์รี่ kane โอ้โหแล้วเป็นซีเดนซีดานนะนี่มดหนึ่งที่ต่อไข่ไปหนึ่งที่นี่ถ้าต่อไข่เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเร็วๆนี้แล้วกันนะเพราะเป็นท่าที่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยนะฮะลูนี่ซีดานมาเองมาเองมาเองไม่ยิงอือยิงไปติดโรเซลโซแล้วก็ยิงเข้าชาร์จเข้าไปไม่เหลือนะฮะ โรเซลโซนะครับก็ ถือว่าเป็นตัวกองกลางที่ค่อนข้างพริ้วอยู่ก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคือเอเมอร์สันนะครับแบ็คขวาของสเปอร์ของเรานะแบบว่าเป็นคนที่เก่งกล้าแต่ว่าคล่องตัวมากๆเลยนะฮะโอ้โหล็อกไปล็อกมาไม่ยิงสักทีนะฮะดูว่าซองมีลูกนี้ครึ่งมาหนึ่งทีแล้วโอ้โห ด้วยความพลิ้วของเขาก็เรียกจุดโทษให้สเปอร์ไปได้นะฮะ นี่นะสเปอร์ครับซองฮึงมินคือสุดยอดจริงๆอยากให้ย้ายมา liverpool มากเลยนะฮะไม่ได้จัดบอกแปดเลยนะในเกมนะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณน้องเดรอีกหนึ่งครั้งที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆเลยเด้อ ไปครับเราทำเกมขึ้นไปต่อครับแม่โอ้โหเสียบอลกลางคันครับก็ซีดานก็ไฮไลท์ก็เดี๋ยวรอดูเร็วๆนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์ของซีเนดินซีดานเองครับ มาที่แกเรเบลโอ้โหแกเรเบลแล้วดูว่าวิ่งหาช่องโอ้โหโล่งๆอย่างนี้ไม่เหลือล่อเป้าแล้วเข้าทางซ้ายก็ปั่นเข้าไปเลยครับนำ สามศูนย์ แล้วนะฮะโอ้โหแฮร์รี่ kane ก็ธรรมดาดูว่าลูกนี้ลูกนี้คือมีประเด็นดราม่ามากลองดูนะว่ามันล้ำหน้าจริงๆหรือเปล่าฮะดูฮะ นี่ฮะแฮร์รี่ kane แทบจะยืนตำแหน่งเดียวกับกองหลังนะไหล่นี่แทบจะเท่ากันเผลอต่ำกว่าซะด้วยซ้ำนะฮะก็เลยงงว่าเอ๊ะมันล้ำหน้าได้ยังไงใครคิดว่าไม่ล้ำก็คอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับ โอ้โหเสียดายเลยนะมาโรซาโซนะครับเราดูโอ้โหแล้วแฮร์รี่ kane โล่งๆอย่างนั้นครับโอ้โหหลุดล่อเป้าอย่างนี้ไม่เหลือหักข้อไปรักษาผู้รักษาประตูก็เรียบร้อยฮะ ขึ้นนำ สี่ศูนย์ นะฮะ สี่ศูนย์ อย่างงี้นะฮะมาแล้วครับเตะมุมกันหน่อยครับลูกนี้ มาดูลูกเตะมุมลูกนี้เต็มหัวลูกนี้อีริกไดเออร์โอ้โหอีริกไดเออร์ก็เขาที่รู้ก็มีแบบว่าวิ่งออกไปขี้นะสมัยยุคของมูรินโญ่นั่นเองนะฮะคือมันไม่ไหวนะคือวิ่งออกจากสนามไปเลยนะฮะถ้าใครยังไม่ดูก็ลองไปหาดูใน YouTube ได้นะครับมีแน่นอนนะ <laughs> หมาสิโอ้โหแล้วดูแฮร์รี่ kane วิ่งอย่างนี้ฮะโอ้โหยี่สิบเอ็ด ที วาย ยังเก่งขนาดนี้ยี่สิบสอง ที วาย นี่ไม่ต้องสืบเลยนะ โหดจริงๆอ่ะโอ้โหแล้วซองฮึงมินนี่มันก็จะมียี่สิบเอ็ด ที วาย กับยี่สิบสอง ที วาย ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันแล้วก็เป็นปีแคปนะสำหรับใครงบน้อยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองนะฮะ ไปรับเกมสวนกลับบอลไม่กี่จังหวะขึ้นไปถึงแดนหน้าดูว่าซองฮึงมินลูกนี้โอ้โห แล้วดูหลุดอย่างนี้แล้วก็คือถ้าเป็นปกติถ้าคนแบบว่าปั่นไม่ค่อยดียิงลูกนี้ต้องติดเซฟผู้รักษาประตูแน่นอนครับแล้วซองฮึงมินก็ยิงเข้าไปได้ทำได้ก็ถือว่าดีใจด้วยแล้วกันนะฮะดีใจอะไรล่ะทีมกูนี่ โอ้โหซองมีมันเก่งจริงๆอ่ะ โอเคไปลูกต่อไปโอ้โหเพิ่งเขี่ยดูมีใครให้เร็วกว่านี้หรือเปล่านะฮะยังไม่ถึงสองนาทีดูว่าเบิร์กไวตอกส้นมาลูกนี้แทงลูกนี้แฮร์รี่ kane ล็อกกับมึงแล้วหักข้อเลยฮะไม่หักแล้วปั่นไปเลยฮะโอ้จำผิดไฮไลท์แล้วตอนนี้แค่หนึ่งนาทีห้าสิบหกวิเท่านั้นเองนะครับแต่ก็อาจจะมีคนเร็วกว่าเพราะว่าประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีบางคนบุกไปเลยก็ทำประตูได้ก็มีเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าถ้าใครมีวิธีบุกก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันเด้อ ไปนะฮะอีริกเซนม้วนมาหนึ่งทีโอ้โหแล้วท่าม้วนนี่มันได้เปรียบจริงนะเบิร์กไวเบิร์กไวโอ้โหแล้วม้วนมาหนึ่งจังหวะเบิร์กไวไปไม่ได้ต่อใครมาหนึ่งทีนี่ต่อใครมาหนึ่งทีแล้วปาดไปซองมินแล้วก็เลือกเลยครับโอ้โหอยู่ตรงนั้นนะยิงมุมไหนก็ได้ซ้ายก็ดีขวาก็ได้นะฮะ โอ้โหต้องต้องมานะเบนเดวิสอีกไดเออร์ครับ มาที่อีริกเซนอีกแล้วครับโอ้โหแล้วลูกนี้โอ้โห ดูว่าความเร็วของแฮร์รี่ kane ดูฮะกระชากกองหลังหาแล้วต้องลูกนี้ต้องหักข้อแล้วฮะ ไม่เหลือสามประตูต่อศูนย์ครับก็คือส่วนมากเนี่ยคนที่ได้ยิงก็คือแฮร์รี่ kane กับซองฮึงมินเท่านั้นเลยนะครับแล้วคนที่ทำเกมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าอีริกเซนนั่นเองนะเพราะว่าเป็นตำแหน่งกลางรุกนั่นเองครับโอ้โหลูกนี้ก็ไม่เหลืออ่าอันลูกนี้เป็นโรเมโลนะครับก็คือเป็นกองหลังนั่นเองนะครับก็เสียจุดโทษให้กับตอนนั้นแมนซิตี้นะผมจำได้เลยนะครับแมตช์เมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะดูว่าไมค์และแฮร์รี่ kane นะ โอ้แล้วขวาโล่เป็นทุ่งไม่โอ้โหต้องจ่ายนะแกเรตเบลฮะ โอ้โหแล้วลูก้าโมดริกคือโอ้โหเป็นแบบว่าคู่หูตอนอยู่เรอัลมาดริดอยู่สเปอร์ด้วยนะสำหรับลูก้าโมดริกก็ก็กาเรตเบลนั่นเองนะครับ ไปแล้วครับเฮ้ยแล้วช่วงท้ายท้ายคลิปจะมีการตีบวกแปดถึงสามตัวอย่าเพิ่งออกไปไหนกันนะครับมาดูแฮร์รี่ kane ลูกนี้ฮะ ล็อกไปหักข้อเลยไม่เหลือนะฮะ โอ้โหขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ แล้วคือการเลตเบลลูกนี้คือบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับต้องยอมเขาเลยนะครับหักข้อหักอะไรได้หมดเลยฮะ ซีฮอยเบิร์กนะฮะชื่อเขาเทฮอยเบิร์กฮอยเบิร์กโอ้ยครับซองมินหมุนไปหนึ่งทีฮะแล้วบนโล่งๆแล้วฝากไปด้วยแล้วกันครับเอาอีกครับแฮร์รี่ kane หลุดมาอย่างนี้ก็ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ก่อนเลยฮะคือซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะสำหรับเจ้าแฮร์รี่ kane คนนี้นะฮะ คือไม่รู้จะอวยไงคือแฮร์รี่ kane มันเก่งนะคือปกติถ้าเป็นปีเก่าๆแฮร์รี่ kane คือไม่เก่งแต่พอแบบว่าได้ใช้ชื่อว่าเป็น ที วาย ก็อย่างที่บอกครับเป็นตัว limited แล้วก็มีพลังแฝงดีนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้และครบเครื่องเหมือนกันครับเล่นง่ายด้วยครับอารมณ์เหมือนเลวานกับเบนเซม่านั่นเองนะครับก็แนะนำอยู่เหมือนกันครับ ไปกันที่ไฮไลท์ต่อไปเลยฮะ มาดูลูกนี้โอ้โหตักบอลได้จากแดนหลังแล้วเอาทำเกมขึ้นมานะครับ ไปนะครับซีนิซีดันมาจากไหนมาลูกแทงโอ้โหระเบิดวายครับลูกนี้ โอ้โหไม่เหลือครับโอ้โหหลุดลอกว่าสตีเฟนเบิร์กไวนะครับก็คนนี้ก็เคยพาอ่าพาเขาเรียกว่าพาอะไร พาสเปอร์เอาชนะใครนะชนะอ่าเลสเตอร์ได้นะครับในช่วงแบบว่าทดเวลาบาดเจ็บขึ้นมาชนะ สามสอง ไม่เบิร์กไวก็ลูคัสมูล่าผมจำไม่ได้นะครับถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยโอ้โหแล้วลูกนี้อย่างที่บอกคือท่าต่อไข่มันมีประโยชน์มากนะถ้าใครใช้ไม่เป็นเดี๋ยวผมทำคลิปสอนเป็นคลิปต่อๆไปแล้วกันนะฝากกดไลค์คลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวทำคลิปสอนนั่นเองครับต่อไข่แล้วดูลูกนี้แฮร์รี่ kane คนเดิมเพิ่มเติมคือลูกนี้หักทางซ้ายฮะ โอ้โหแล้วดูยิงแบบยิงเหมือนโค้งๆนะมีผู้รักษาประตูก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการรีวิวไฮไลท์ของสเปอร์นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเราจะมีตีบวกกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าใครมีคลิปหรือมีแบบว่าตัวนักเตะดีๆไอคอนดีๆเนี่ยส่งเข้ามาที่แฟนเพจ Facebook เส้นสนามเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้เลยฮะ นั่นแหละครับส่งเข้ามาได้แล้วว่าพี่ผมมีไอคอนตัวนั้นตัวนี้แล้วอยากให้ผมรีวิวทีมไหนเนี่ยคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้หรือเข้ามาที่ไลฟ์สด Facebook แฟนเพจได้เลยนะครับเพราะมีไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเดี๋ยวยังไงรับชมคลิปที่เหลือต่อกันเลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่รีวิวสเปอร์จบไปนะครับก่อนจะแยกย้ายนะฮะเราจะตีบวกแปดสเปอร์ถึงสามตัวเองครับมาที่เบนเดวิดกันก่อนเลยนะครับ ไปครับโอกาสอะไรก็เรากดไปเลยเจ็ดครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กระพริบตาสามครั้งหนึ่งครับ สองครับ สามฮะ ติดบวกแปดแน่นอนรอดู ปึ๊บแตกไปหนึ่งตัวฮะโอ้โหตาบอดดิ มองไม่เห็นมองไม่เห็น sorry sorry ติดคือหล่อๆเลยนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเราลากใส่แล้วไปฮะ เย็ดลิน ปึ๊บ ติด ติดบวกห้า เยี่ยมยอด ป้าบ เรียบร้อยเจียมไม่รู้ตัวเจียมไม่รู้ตัว เมาหายแล้วปล่อย เพียง ดิโลบวกแปดโชว์เข้าไปเพื่อน yes เรียบร้อยฮะโรงเรียนเจ๊กฮะ